สวัสดีครับ FOC Drive Special นะครับแหมคลิปนี้นี่ต้องทำให้เห็นเลยนะครับว่าผมรู้สึกปลื้มและดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้เห็นนะครับ ลูกค้านะครับที่ชื่นชมแล้วก็ดูรายการ FOC Drive Special Offer ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัดสินใจซื้อ BMW i4 จริงๆเลยเจอผมป้ายยาซะงั้น
ใช่ ใช่
อยากถามความรู้สึกหน่อยครับว่าดูคลิปนี้แล้วซื้อเนี่ยมันช่วยให้การตัดสินใจง่ายขึ้นยังไงครับ
ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆคือยังไม่ได้ลองรถ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้เห็นรถจริงเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ คือจริงๆเดิมเดิมส่วนตัวเนี่ยชอบกระจังหน้าแบบนี้อยู่แล้ว
ฮะ อ๋อชอบแบบซี
ชอบชอบ ชอบตัวนี้
รีส์สี่
ใช่
นะฮะ
แล้วก็รอตัวที่มันมีสี่ประตูเนาะ
อ๋อก็พอดีทรงแกรนด์คูเป้พอดีใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็จังหวะว่าตอนหารถเนี่ย
ครับ
เราก็เลยแบบก็พยายามหาคลิปอะค่ะที่มันเกี่ยวกับตัวเนี้ย
ครับ ครับ
ดูแล้วก็เจอ
ของ FOC Drive
FOC DRIVE ที่เดียวเลย
โอ้
ใช่แล้วก็พอดูคือ
ครับ
การรีวิวก็ละเอียดมากๆค่ะ
ครับครับขอบคุณมาก
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจง่าย
หนูครับ
เพราะว่าโดยปกติชอบเป็นคนรถชอบรถแบบขับสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จังหวะว่าพอดูรีวิวก็แบบ
อ๋อ
มันตรงกับที่เราอยากทราบพอดี
แสดงว่าเป็นรีวิวตัวคลิปที่ขับทดสอบ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นคลิป walk around
คือจริงๆอ่ะตอนที่ดูอ่ะคลิปที่สองยังไม่ออกค่ะ
ฮะ อ่าใช่ครับ
ก็คือได้ดูตัวนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ไม่ยังไม่มีช่องอื่นรีวิวเลย
ครับ
แล้วก็พอดูแต่เผอิญว่าคลิปเนี้ยก็ละเอียดมากๆก็เลยก็คือจริงๆดูแล้วก็อีกวันหนึ่งถ้าจะถามน้องเซลก็คือ
ครับก็เลยโอเคเลย
คุยกับน้องแค่วันเดียวเองค่ะ
ครับ
แล้วดูคลิปอะไรเงี้ยก็อีกวันหนึ่งจองรถเลย
โอ้โห
โดยที่ไม่ได้เห็นรถจริงแล้วก็ไม่ได้ลองขับ
โอ้โหสุดยอด
ดูจากใช่ค่ะ
นี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากได้ยินจากเสียง คนดูแลการ FOC Drive นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับโอ้โหถือได้ว่า เป็นปลื้มมากๆเลยนะฮะแล้วก็ยังไงวันนี้ขอให้ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็สนุกกับการ enjoy การขับ BMW i4 คันนี้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆแล้วนี่นะครับเราก็จะมีของรางวัลนะครับที่บอกแล้วว่าดูแล้วใช่ซื้อเลยเนี่ยผมจะแถมนะครับตัวฟิล์ม BMW Curve Display นะครับเป็นฟิล์มนิรภัย TPU ให้นะครับมาส่งมาเลยส่งมาเลย โอเค นี่นะครับ มอบให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ มี feedback ดีๆให้กันแล้วก็อยากให้
ได้ค่ะ
enjoy กับการขับรถ BMW กลับบ้าน
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
นะครับขอบคุณมากๆถ้าคุณนะครับดูรายการ FOC Drive แบบเนี่ยฮะ Exclusive Offer แล้วอยากได้นะครับแล้วก็พูดง่ายๆดูแล้วใช่ซื้อเลยเนี่ย รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับผมแจกจริงนะครับแล้วก็จะมีคลิปไหนอีกที่เราจะทำกับคลิป BMW ต้องติดตามนะครับวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ